สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องอนัทโลเปสครับ วันนี้นะครับผมจะเอาโมเดลวันพีชนะครับมา unbox ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขอบอกเลยนะครับว่าตัวนี้กล่องใหญ่มากนะครับ จะเป็นตัวอะไรนั้นไปชมกันครับ โอเคครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัว หนวดขาวครับ หรือ edward newgate นะครับ ก็ผมเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนๆวันพีชนะครับก็ต้อง ชอบตัวละครตัวนี้นะฮะอย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยที่ดูวันพีชก็ชอบหนวดขาวมากนะครับ ก็อาจจะออกมาไม่นานนะครับ แต่ว่าก็เป็นตำนานของวันพีชไปนะครับ ก็โมเดลตัวนี้นะครับเป็นของค่าย Gold Peter นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามา unbox ดูกันเลยครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวฐานนะครับของ โมเดลนะครับ ก็อันนี้ผมแกะมาจากใต้กล่องนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับก็เป็นตัวนะครับของหนวดขาวนะครับ เป็นตัวของหนวดขาวนะครับ ก็รายละเอียดก็สวยงามนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับก็ สีลายกล้ามอะไรก็คมชัดนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคก็ตัวนี้นะครับ มีหัวมาให้เปลี่ยน2แบบ ก็มีตอนหนุ่มกับตอนแก่นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวผมขอใส่หน้าหนุ่มก่อนแล้วกันนะ ใส่ประกอบลงไปเลย ปึ๊บ มันมีตัวแม่เหล็กดูดนะครับ ตัวนี้ โอเค ต่อไปก็มาใส่แขนกันนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นแขนน่าจะข้างนี้ ข้างนี้เขาถือขวดเหล้านะครับ นี่นะครับ ก็ฉากนี้นะครับเป็นฉากที่ น่าจะเป็นฉากที่หนวดขาวนะครับ คุยกับ แชงคูดนะครับ ก็ตอนที่ อยู่กันบนเรือหนวดขาวนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ก็ อันนี้เป็นมืออีกข้างนะครับ มือฝั่งนี้เขาก็ทำมาให้2แบบนะครับ มีแบบนี้นะครับ แบบ จับโซฟาจับเก้าอี้ธรรมดานะครับ แล้วก็จะมีมืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็น ถืออาวุธนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอันนี้ให้ดูครับ นี่ก็เป็นเคียวนะครับ ของหนวดขาวนะครับ เรามาใส่กันเลย ก็ตัว อาวุธนะครับก็จะมี ฐานมาให้ด้วยนะครับ เราก็ใส่เข้าไป โอเคนะครับเราก็ประกอบกันเสร็จแล้วนะครับก็เป็นหนวดขาวนะครับถืออาวุธก็ตัวนี้ก็ประกอบไม่ยากครับ แต่ว่ารายละเอียดในสวยเลยทีเดียวครับอันนี้ก็เป็นป้ายของทางสตูดิโอนะครับ ก็ของผมก็ได้เลข132นะครับตัวนี้ก็ผลิตแค่400ตัวในโลกนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนหัวเป็นตอน แก่นะครับ นี่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการ unbox โมเดลหนวดขาวนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะเอาโมเดลสวยๆอย่างนี้มารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกนะครับขอบคุณมากครับ